วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ก็มาส่งอุปกรณ์นะครับ ส่งมอบอุปกรณ์ <coughs> ส่งมอบอุปกรณ์นะครับผม ปั๊มนะครับประมาณ สี่สิบ ตัว แล้วก็แผงประมาณ ร้อยกว่านะครับ เป็นวัดสูงเฉพาะเลยครับ กันตภณโซลาร์เซลล์ ทีมงานกำลังอยู่ จ่าหมูอย่าอู้จ่าหมูนี่เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำอยู่จ่าหมูนี่ <laughs> หัวหน้าทีม <laughs> หัวหน้างานอะไรเดินบ่อยแท้ <laughs> ไม่เช็คระบบเลย โอ้คนเดียวเลยบ่เดี๋ยวมาจะมาจะแบกคนเดียว
ชัน ทั้งประชดทั้งประชัน
ก็ต่อสายขาดก็มานะครับวิศวะคิมอยู่พุ่นละวิศวะผู้ตรวจงาน เป้สายหด
อะไรโหดเป้
นี่ครับ สองคันรถเลยทีเดียวนะครับสองคันรถ เดี๋ยวจะเทส ติดตั้งระบบให้ เพื่อนนะครับ นี่เป็น อ่า <coughs> เป็นงาน งานหลวงครับผมงานหลวง ติดตั้งก่อนนะครับ ติดตั้งก่อนเบิกงบทีหลังนะครับผม เดี๋ยวจะ ตอนนี้ก็ ก็คือจะเป็นชุดๆไปแล้วก็ติดตามไปเดี๋ยวจะมีการแจกปั๊มนะครับ ตามรายชื่อสุ่มนะครับนะ เดี๋ยวกฎกติกาเป็นแบบไหนเดี๋ยวกดติดตามไปนะครับผมกันตภณโซลาร์เซลล์ ติดต่อสอบถามข้อมูลก็สิใส่ไว้ในคลิปนะ ครับ สนใจชุดใดราคาเป็นกันเองนะครับตอนนี้กักกันโควิดก็อยู่ให้อยู่หน้าก็มี ชุดพอเพียงให้ ท่านลูกค้าเข้าถึงได้แบบ ราคาแบบพื้นๆเลยครับพื้นๆเลยเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี ของขึ้นทุกอย่างครับปรับขึ้นราคานี่กระฉูดเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อย่างทุกทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับพวกแผงปั๊มพวกเหล็ก ทุกอย่างครับบ่ว่าจะเป็นเสาปงเสาปูน สายฟอกสายไฟ ยิบย่อยครับของละเอียดนะ ของพวกนี้มันเป็นของละเอียดครบก็จะครบระบบนะครับ ก็จะครบระบบนี่ละเอียดเลย นี่ครับผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวเขา ทางเอ่อ เพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นจะมาตรวจรับแผงครับ รับอุปกรณ์ครบบ่ครบนะเช็คเช็ค เช็คอ่า เพื่อที่จะทำแผนการเบิกเงินต่อไปเบิกจ่ายนะครับผมนะ ตามระบบมันนะครับเพราะว่า งานราษฎร์งานหลวงนี่ก็ไปตามขั้นตอนเขานะครับผม ก็เป็นปั๊ม
ไอ้แม่ผู้ใดน่ะ
ไดโวนะครับสูบสระ ช่วงนี้ก็เว้นระยะห่างประมาณห้าเมตรอย่าไปใกล้กันหลายนั่น
ไอ้หลวงตาเพิ่นสิมาถามไอ้ อีหยังก็วะ เขาเอิ้นอีหยังว่าหมอแปลงบ่
อ๋อครับพวกอินเวอร์เตอร์ป่ะ ครับเดี๋ยวมันจะมีชุดตัวอย่างของของคุณพี่แหละ
แล้วก็แผงของไอ้เนี่ยแผงอ่า แผงสามร้อยวัตต์ที่เพิ่นว่า
โอ้หมูแผงธรรมดาป่ะ
เออเพิ่นสิให้มา
สามร้อยวัตต์เดี๋ยวนี้ราคาปรับขึ้นก็มันก็บ่หลายดอกเดียว เพราะมันเป็นแปลงแผงรุ่นเก่าหมูสามร้อยวัตต์นี่ สองพันกว่าบาทนะครับผม
ที่ตะเคียนมา
อันนี้ก็เตรียม เดี๋ยวเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นจะเช็คของเนี่ยเพิ่นกำลังมาแล้วนะครับ ตรวจรับของนะครับตามขั้นตอนไป ครับเพื่อที่จะเขียนเบิกงบสรุปงบโครงการ จักร้อยล้านก็ว่ากันไป นะครับ <coughs> นับให้ครบเลยครับอย่าให้ขาดเกินบ่เป็นหยัง <laughs> อย่าให้มันขาด <laughs> เพิ่นเพิ่นตัดไว้แล้วมั้ยมันว่าคุณคุณพี่สายไฟน่ะเพิ่นว่าตัดไว้บ่ อ๋อยังมันบ่
จ้ะว่าสิตามมื้อนี้ล่ะ
ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ ตามเบอร์นะครับ นี่ทีมงานเพิ่นกำลังเตรียมเดี๋ยวเชื่อมโครงเหล็กโครงหยังกัน นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์อยู่นี่ สอบถามตามเบอร์กันตภณโซลาร์เซลล์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่ว่าจะตอบไลน์เพิ่นนะครับช่วงเวลานี้ ก็คือแอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกบอกหลายรอบนะครับที่ทั่วโลกความหมายก็คือคนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะ เพิ่นก็แอดไลน์สอบถามโทรสอบถามมา ชุดแบบใดราคาเท่าใดการติดตั้งเป็นแบบใดนะครับ ก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกคือ แอดไลน์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกบ่แม่น ไอ ดี นะครับมันเป็นค้นหาด้วยเบอร์โทรนะช่อง อ่าค้นหามันจะมีค้นหาด้วย ไอ ดี ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปเลย ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับมันจะขึ้นกันตภณโซลาร์เซลล์เลย เงียบกันนี้ พอเธอเป็นกลับมาลงแล้ว
เหล็กรุ่นเดียวกันเบิดเลยนั่น
เหล็กมันสิมีตามนั่นแหละมันบ่ซ้ำกันดอกมันสิมี ตัวคานตัวยึด นะครับ งานอันนี้มันเป็นงานหลักล้านครับผม ว่ามัน น่าจะทั้งหมดเนี่ยน่าจะ ร้อยยี่สิบ โครงการนะครับผมใช้เวลายาวนานทีเดียว นะครับ แล้วก็ถัง นะครับสองพันลิตรนะครับ ถัง พี วี ซี สองพันลิตรนะครับเป็นแบบ พี วี ซี แบบทนทานเลยนะครับ หลายปีเลยทีเดียวหลายสิบปีเลยครับเนี่ยแต่ขนาดรับประกันเนี่ย ก็สิบห้าปีละ เพราะว่า พี วี ซี เดี๋ยวมันจะทนแต่ทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียครับแบบน้ำกินน้ำใส่นะ การใส่ถังมันจะแตกต่างกันนะครับ นะครับผม <coughs> การนี่ก็มาประมาณสี่สิบถังนะครับ นะครับตามนี้แหละ แล้วก็กดติดตามไว้ครับแล้วภารกิจก็จะ ซุ่ม แจก ซุ่มแจกปั๊มตามที่บอกไว้แจ้งไว้นะครับก็กดติดตามไว้ ครับก็จะมีแล้วกดกติกาครับ แจ้งอีกที่หนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นต่อท่อขึ้นทาง ท่อสองนิ้วเลยนะครับปั๊มไดโวนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ปั๊มไดโวประมาณสองแรงครับผมสองแรง นะครับ หรือที่พันห้าร้อยวัตต์นะครับ ใส่ที่ <coughs> สามแผงครับผมใส่สามแผงนะ ครับเอาตามนั้นแหละวันนี้ก็เดี๋ยวขอ ตรวจเช็คงานครับความละเอียดนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบพระคุณครับผม ครับผมวันนี้ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งงานชุดแรกครับงานโครงการนะ
โครงการเกษตรแปลงใหญ่
โครงการเกษตรแปลงใหญ่นะครับอันนี้ของพระอาจารย์เพิ่งกับเขาร่วมโครงการนะครับ
บ้าน
นะครับ ช่างต่อสายขาด
โครงการเกษตรแปลงใหญ่บ้าน
ทำงานขุดหลุมยังไม่ได้เลย <laughs> จับท่ออย่างเดียว นี่ครับเป็นไดโวนะครับ สองแรงครับไดโวสองแรงนะครับ แผงสามแผงครับผม เป็น fuel cell นะครับเป็นแบบ fuel cell นะครับ สามแผง ครับนี่ส่งงานชุดแรกเป็นแบบสี่เสามันจะมีแบบสองเสากับสี่เสานะครับแล้วก็ถ้าเป็น สองเสาจะเป็นเหล็กคานนะครับเป็นเหล็กคาน อันนี้พระอาจารย์เพิ่นอยากได้เป็นห้องเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังไว้นั่งเล่นเพิ่นว่า ก็ตามนี้นะครับนะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ เดี๋ยวผมขอ นะครับ
สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที
สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเพิ่นว่า นี่ครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะโทรศัพท์ผมมันจะเป็นจังซี่แหละ นะครับ ก็ นี่ครับ เพิ่นจะเฮ็ดไว้ให้ ญาติโยมหรือลูกหลานเพิ่นนะครับนี่เพิ่นก็ เป็น เกษตรแบบแนวเกษตรพอเพียงนะครับของพระอาจารย์เพิ่นเข้าร่วมโครงการนะครับ อันนี้ก็
อยู่นี่แหละอยู่แปลงของพระอาจารย์นี่แหละ
นี่ครับทีมงานก็แบ่งเป็นเป็นสองชุดนะเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นว่าสิมาเพิ่มมาซั่นว่า นี่ครับ เป้สายหดนะครับ
เป้สายหด
อ่าแผนกเดินของ
โอ้ยมือลม
<laughs> ขับรถเบิดมือ <laughs> เอาของแล้วก็ลืมนั่นลืมนี่นะครับเพราะมันกระจายไป อ่าสามสิบ สามสิบกว่าชุดนะครับผม อ่ารับ เอ่อรับมาที่ละสี่สิบนะครับเพราะว่ามันจะเฮ็ดบ่ทันนะครับตอนนี้ก็ช่วงโควิด มันก็จะออกเป็นบาง <coughs> จุดนะครับ ก็ติดตั้งให้ อ่าเพิ่นยังไม่แล้วนะครับที่เสร็จโครงการก็กดติดตามไว้ตามที่แจ้งไปนะครับในคลิปนะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเวลานี่แหละ ครับแล้วก็แผงก็นี่ครับมันเป็น อ่าฟูเซล มันก็สิได้น้ำแห้งเนี่ยเพราะว่า ปกติถ้าเป็นพวกปั๊มสมงเสมออย่างธรรมดาเนี่ยสี่โมงนี่สิบ่ไหลแล้วครับนะ สิบหกนาฬิกานี่แทบบ่ไหลแล้วอันนี้มันเป็นไดโวคือสูบน้ำ น้ำตื้นน้ำสระน้ำคลองพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นในแนวที่แบบแนวลาบ
ก็ดีเลยว่ะ
มันก็สิได้กำลัง
น้ำบอล
น้ำที่ดีนะครับ
ขาวขาวบอล
ท่อสองนิ้วเลยนะครับนะ ตัวนี้ทำน้ำสองหมื่นแปดพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับสูงสุดนะอยู่กับแดด อ่าสองสองหมื่นแปดพันลิตรต่อชั่วโมงก็คือ อ่ากำลังแดดดีๆนะครับช่วงเที่ยงช่วง
บ่ายโมงกำลังแดดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อต่อวัน
บ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ อันนี้คือแบบแสงรัวๆเลยเนาะพระอาจารย์
แรงเหลือแล้ว
แสงตัวนี้ก็คือจังแบบ
รถสิโต๊ะ
ฝนติดตกเอาง่ายๆ ฝนมันสิตก
ปกติอยู่นี่อยู่นี่มันสิแดดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อต่อชั่วโมงต่อวันน่ะ
นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิเป็นโมงแดดเบิดมือว่าง่ายๆ
แดดเบิดมือ <laughs> นี่ครับ
แดดเบิดแล้วลงพอ
อ่าถ้าออกจักหน่อยก็ ต้องเบิ่งตอนแดดดีๆครับช่วงเช้านะช่วงเช้าประมาณสองโมงสามโมงเช้าขึ้นไปนี่ นี่ขนาดว่าสี่โมงแรงกว่านะครับนี่ อ่าสิบหกนาฬิกาเกือบครึ่งละ พระอาจารย์ก็สิพอใจในระดับหนึ่งเลยล่ะเพราะว่ามันก็ไหล เต็มทอนะครับผม เพิ่นก็ถ่ายวิดีโออย่างงานของเพิ่นนั่นแหละนะครับให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่ง นะครับ มันก็จะเป็น อ่ามันสูบจากบาดาลมาลงสระบัดนี้ก็เอาสระก็สิหดตามพวกต้นไม้พวก ผลไม้เพิ่นนี่แหละผลไม้รากไม้เพิ่นนะครับนะ
สูบจากสาใหญ่สาใหญ่มาห้าร้อยเมตร
มันมีสายใหญ่นะมันบ่ครับ
สาใหญ่ถนนนั่นแหละ
อ๋อ
ถนนมันข้างเขานั่นแหละห้าร้อยเมตรมาหอดนี่
แล้วก็มาสูบแยกย่อยแยกย่อยหดอีก
แล้วก็มาแยกย่อยหด เพื่อพักน้ำ
ครับ
โดยการขุด ขุดดินแล้วก็ใส่ผ้าใบปูบ่อ
ครับ
รองรับน้ำ
อ่าก็เป็นส่งงานชุดแรกเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ประมาณสองชุดเดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยว อ่า ปิดไว้เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งก็คือต่ออยู่พุ่นนะครับอีกคลิปหนึ่ง สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดหรือว่าบ่เข้าใจหรือว่าอยากได้ อ่าระบบโซลาร์เซลล์แต่บ่เข้าใจก็คือโทรมาศึกษาปรึกปรึกษา นะครับระบบว่าสิเป็นแบบใดต้องการใช้แบบใดนะครับสอบถามได้ตามเบอร์เลย กันตภณโซลาร์เซลล์ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับกันตภณหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับนะ เพราะว่าหลังสามทุ่มนี่ก็ถือว่าดึกเลยนะ อ่าผมก็สิ add ไลน์ ตอบคำถามลูกค้าที่เพิ่น add ไลน์ไว้นะครับ add ไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกทั่วโลกก็หมายถึงคนที่เป็นอยู่ต่างประเทศ add ไลน์ยังสอบถามแล้วก็ คนต้องการชุดใดก็ให้มาติดที่ประเทศไทยนะนะต่างจังหวัดนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่หมายเลขศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับ บ่แม่น ไอ ดี นะครับคือค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนั่นแหละครับนะทางเทิงจะเป็นเบอร์โทร นะติดต่อได้ตลอดหลังสามทุ่มกรุณาโทรกันใหม่ นะครับแค่นี้ก็ อาจจะประมาณสี่โมงขอบคุณครับ ทีมงานปิดแล้ว
โอ้ไล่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 